แต่ว่าอาจารย์นั้นเพิ่นว่า
แต่นานแล้วนะผมไม่เคยฝันเห็นหวยอะไร
ผู้เฒ่า
อืมเพิ่งจะมาฝันอีก
เพิ่นว่าประมาณแปด
เพิ่งมา
ใช่ไหมคะ
สิบแหละเพิ่นว่า
ฝันอีกอ๋อ
ครับ
เออเพิ่นว่าแบบนี้นะ
ฝันงวดที่แล้วกับงวดนี้
โอ้สมัย ไปผมถูกเลขสามตัวโอ้ตั้งแต่ยี่สิบปีผ่านมาแล้ว
ก็เดี๋ยวสิถามใหม่ มือให้มันมาก่อน
อืม
เพิ่งมาฝันใหม่
อาจารย์มา
เพิ่งมาฝันเอาเมื่อคืน
ครับ
เออเออ
สดๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เออ
ก็ไม่แน่เนาะ
ครับ
แต่เราบ่ค่อยมีเวลา
ก็
เมียเราขายของอยู่หอนะ
ที่หลักกิโลนี้ก็จะให้โชคให้ลาภพี่ก็ได้เนาะพี่เนาะ
แต่ว่าขายอยู่บันไดแล้ว
ครับผม
ก็
ว่าขายอยู่ขางโลตัสนั่นล่ะ
ถ้า พี่ฝันไปเนี่ยโทรศัพท์พี่จับไปเล่นตัวไหนสามสองศูนย์เลยนะ
จากว่าตัดใด คือจังมาอยู่นี่คันแม่นมาตาซีบ้าน
สามสองศูนย์เลยครับ
อ๋อไม่ต้อง
ตลาดจังว่า
สามสองศูนย์
ไปเอาเป็ด
มาอยู่นี่เราขายอยู่
ครับ ลากก็ซื้อแปด แปดสามสามแปดเลยครับ
ลูกหลานเราก็
อ๋อล่างคือเป็ดสามสามเป็ด
คือจังผู้อยู่กิน
ครับผม
อ๋อ
เขาก็เลยว่าแบบนี้นะคือจังมามาอยู่นี่
ส่วนมากมันจะออกอย่างนี้แหละ
เพิ่นว่าตำ
อืม
สามแปดแปดสามแล้วก็
เต่าเขาอันนี้มาเราว่า
ครับ
สามสองศูนย์เลย
ครับผม
แล้วยามใดจังสิไปเปิดไปขายข้อยก็
สามตัวแล้วก็สองตัวเนาะ
ครับผม
ถามเพิ่น
จับแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ
เพิ่นว่า
ครับ
ถ้าสามตัวก็จับเป็นสามสองศูนย์
อันนี้ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเองว่าเวลา
ครับผม
ถ้าสองตัวก็แปดสาม
เพิ่นก็ไป
ครับผม
กลับด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ค่ะตัดเล่นด้วยเนาะ
ครับ
ฝันในคืนวันพระบ่
ฝันคืนพระตีหนึ่งตีสอง
ตีสองพอดีเลยครับตีหนึ่งผมยังไม่นอนเลย
ตีสองพอดี อ๋อ
ประมาณตีสอง
เออคนบ้านหนองบัว
ตี
ตี
บานถูก
สอง
สองตีสามเนี่ยครับ
ได้สี่แสนห้าแสน
อืมค่ะ
ฝันแบบนี้ก็น่าจะมาแล้วพี่เนาะ
อาจารย์แบบ
ครับ
อ๋ออ้ายฝันว่ารถหายบ่
เมียน
เมียเราซื้อมี่
ฝันเมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ยบ่จ้ะ
ออกวันหนึ่งนี่เลย
ลูกเขา ซื้อสา
โอ้ ทะเบียนรถอีหยังเนาะจ้ะ
ทะเบียนรถแปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
ตาสีนั่นที่ว่า บ่ได้เข้าแต่ว่าเจ้านั่น
โอ้แปดห้าเก้า บัดนี้อยู่หลักกิโลมันมีหาเก้าบ่
ถาม
แมนมีครับ
อาจารย์บ้านบกถาม
อยู่จุดใดเนาะจ้ะ อยู่ทางหน้าบ่อ้าย
อันว่าอยากกินหยัง
มันอยู่ทั้งหุ่นเดียวทั้งหุ่นแล้วทั้งหุ่น
บ่
สิเอาแบบใด
ผม ผมก็บอก
เพิ่นเห็นสามเทื่อเพิ่นบ่ได้จอดเว้ายังเว้น
บอก เคยมานะมาเพิ่งมา
เพิ่ง
เลย
อ้อม
มาบ่จ้ะ
ครับ
มื้อแรกมื้อแรกเลย
อยู่ไสเนาะจ้ะอ้าย
เพิ่นว่าคันแม่นว่า
อยู่สนมนี่แหละ
อยู่
อยากเป็นคน
ไกลๆ
สนม
คนดังอยากได้กินอยากได้
ครับผม
อืม
อยากบอกไปเลยนะ
แต่ว่ามามื้อนี้มื้อแรกเนาะ
ไอ้ไปถูกสามงวดบัดนี้อาจารย์
มาสองเทือแล้ว
บอกสองเทื่อแล้วบ่
นั่นน่ะก็ถูกสามงวด
งวดออกวันหนึ่งเทือหนึ่งงวดนี้เทือหนึ่ง
อาจารย์นั่นก็ถูกสามงวด
อ๋อ
คุณเอาค่าน้ำแข็งแล้ว
งวดเมื่อกี้ก็ฝันว่ารถเจ้าของหาย
เมียนมาจอดอยู่นี่แล้ว แล้วก็ไปกลางคืนนอนว่าฝันรถหาย
โอ้มานี่แล้วก็จอดฝันว่าจอดอยู่นี่แล้วก็หาย
ไปจอดอยู่บ้านแล้วครับก็ฝัน
อ๋อจอดอยู่บ้านแล้วก็หายฝันว่าหายเนาะ
โอ้รถหายรถหายมือ
บ่
มือขึ้นฝันว่าไอ้
อะไรซื้อ
โทรศัพท์หายอีก
เออลำ
บ่
ครับ
เมื่อคืนนี่นะ
เมียน
เออคน
โอ้
เออบ้าน
ฝันว่าโทรศัพท์หาย
ผู้ดีนะสนลงปากสามโตเลย
เมียนครับ
เบอร์โทรศัพท์เลขท้ายอหย่างเนาะจ้ะ
เอออันนั้น
เบอร์โทรศัพท์แปดสามสองศูนย์ครับ
แปดสามสองศูนย์
ครับผม
แล้วแล้วเรา
แปดสามสองศูนย์
ครับ
สี่ตัวบ่
ครับเลขท้ายนะ
เขาเห็นว่าสิเอาจังใดบัดนี้ก็
อ๋อเลขท้ายมันเนาะ
ครับ
เพิ่นถึกสามงวดแล้ว
โอ้
เอาอยากกินหยัง
ฝันเมื่อคืนสดๆเลยบ่จ้ะ
เอาน้ำแดง
มือขึ้นฟันมือขึ้นโล
แดงขนมปัง เออ
โอ้
ว่าได้ดีลุกขึ้นนำหาห้วย
เราว่า
บ่
ที่จริงมาขอ
ลุกขึ้นมานำหาโทรศัพท์บ่
ห้วยโทรศัพท์มันอยู่ดีตัวว่ะ
เออคนคนซื้อตาเสเออ
อืม
โอ้ก็ฝันตัวว่าเมื่อคืน
อืมแต่ว่าฝันงวดที่ผ่านมาก็แม่นอยู่เนาะ
ครับฝันก็ออกในท้ายรถแล้วนั่น
จ้ะ
อยู่บ้านบก
ฝันว่ารถหายทะเบียนรถก็ ห้าเก้าบ่จ้ะ
บ้านบก
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้าหลักกิโลก็มีหามีเก้าเนาะ
เขาตรงบ้านคะเนก เออบ้านบกเขาไปบ้านคะเนกไป
แม่นครับ
เอามันมีอีหลีบ่อ้าย
ทางตะวันออก แต่ว่าอยู่บนไหนกับบ่ฮู้เด้อแต่ว่าเราว่าอยู่ทางตะวันออกบ้านคะเนก
อืมชุดชุดนั้นก็ยังออกสองเจ็ดแน่นอนอ่ะ
จ้า
รัตนบุรียี่สิบเจ็ดกิโล
อืม
ออกออกอยู่นี่ ออกเวียนจะอยู่นี่แหละ
เนาะ
ครับ
หนูก็ว่ามันเวียนอยู่แถวนี้เนาะ
อาจารย์ของอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าเราเบยนะ
ได้ซื้อบ่จ้ะที่ออกทะเบียนรถเจ้าของนั่น
เราบ่อยาก
ซื้ออยู่ซื้อบ่หลายคนบ่เคยเล่นเลขเนาะ
บ่
ซื้อยี่สิบบาท
อ๋อก็ได้ส่ำนั้นแม่นบ่จ้ะ
<laughs> ได้
อ๋อได้ส่ำนั้นก็บ่เป็นหยังเนาะ
ได้ ได้ห้าสิบบาทละห้าสิบ
อืม
บ่ว่าหลายแต่ไปเต็มซื้อลอตเตอรี่บ่ได้นะไป
จ้า
ไปสีขอไปซื้อหาซื้อจนเลขออกก็บ่ได้
โอ้
บ่มี
จ้ะ ฝันแม่นอยู่เด้เนาะ
กระซันมันก็สิซื้อตัวเนาะเลขสองตัว
จ้ะ
บ้าน
อืม
กระบะกับแท็กซี่อยู่บ้านโนน
เก้าห้าห้าเก้าหนึ่งเนาะ
ครับผม
ตาล
กลับเอา
อยู่บ้านโนนตาล
บัดนี้ก็ฝันว่าโทรศัพท์หายอีก
ครับ
เลยสะพานไปคือ
เมื่อคืนสดๆร้อนๆเนาะ
เมื่อคืนครับเมื่อคืน
เห็นเห็นป้ายว่าโนนตาลบ้าน สะพานโนนตาลเลยแยกกันเลย
ไอ้มา เอ่อโดนแล้วบ่จ้ะเนี่ย
แยกบ้านตาล
ผมมาจากสีขอครับแล้วมานั่งเบิ่งมงคลเอา
ตรงนั้นเลย
บ่มาโดนแล้วบ่จ้ะ
เป็นชั่วโมงแล้วครับมามาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
บ่ โอ้ มักตัวใดจ้ะในหลักกิโลนี่
ยังบ่ทันมีครับยังบ่ทันได้มา
ยังบ่ทันมี
บ้านเจ้าเนาะ
แต่ว่าก็เว้าความฝันให้ฟังเนาะ
ครับเขาความฝันให้ฟัง
จ้ะ อาจสิให้อีกก็ได้กับ
หามันออก แม่น
อันอันอันเลขท้าย
ในในความฝันนี่ล่ะ
จ้ะเลขท้ายของโทรศัพท์ก็ได้เนาะเพราะว่า
แม่นครับผม
ฝันว่ารถหายก็ยังได้เนาะ
แม่น
ห้าเก้าเก้าห้าก็ยังได้อยู่
ครับ
บัดนี้ก็ฝันว่าโทรศัพท์หายก็สิได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
จ้ะ ถูกติดต่อกันหลายงวดแล้วบ่จ้ะหรือว่าจั่งใด
ก็งวดนี้แหละครับตัวนี้
สองงวด
ตัวนี้หมู่เขาถูกหลายอยู่ผมแล้ว ผมบ่เคยมา
เมียเมียเราซื้อ
บ่เคยมาแต่เคยรู้แม่นบ่จ้ะ
ฮู้ครับฮู้แต่บ่ได้มา
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่แม่นบ่
เออคือซีเมนต์แถวนั้นเราจำผิดหรือจังไรบุ
ครับ ไปหาผมหาซื้อแต่ ไม้ซื้อหยังแล้วบ่บ่มีเวลานะครับ
อ๋อไปหาทำงานเนาะ
ครับ
ก็บ่มีเวลามื้อนี้สงสัยสิว่างเนาะ
มื้อนี้เลยผ่านผ่านแล้วก็เลยจอดเบิ่ง
อืม
บ้าน
จอดเบิ่ง
<laughs> มื้อมื้อนั้นก็ผมจะไปพัทยาแล้วมาจอดเบิ่งมื้อเลย
บ่
ครับ
มื้อไปพัทยามาจอดเบิ่งก็ได้ห้าเก้าเก้าห้า
นั่นแหละครับกลับมามาออกพอดี
โอ้ อืม ค่ะ มื้อนี้อาจสิว่างเนาะนี่จั่งได้มานี่เนาะ
ครับครับครับผมครับ
อืม ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขก่อนเนาะว่ามันมีห้าเก้าเก้าห้าอีหลีบ่เนาะ
ครับครับครับ
จ้ะ
น้องเล็ก
ครับครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนะท่านผู้ชมเนาะ
ไปเบิ่งมันจะทำคน
อยู่ฟังพูดแม่นบ่จ้ะ
คือสิแม่น
จ้ะไปอ้ายไปเบิ่งนำกันจ้ะเนาะไปเบิ่งนำหนูเนาะ
จั่งใดอยู่
เดี๋ยวตามคุณพี่ไปเลยนะคะผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชม ได้ตัวเลขนะคะที่นี่
บ่มีแล้ว
โอ้นั่นเด้หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเด้เนาะ
ครับ
เฮ้หาก็มีแล้ว หามีแล้วก็หกกันเด้
แม่นห้าเก้า
จ้า ห้าเก้าเก้าห้า
เขาสิซื้อใส่หันหัวเนาะ
จ้าแม่นจ้ะมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
แม่น
จ้ะ ห้าเก้าเก้าห้า
อืมสองเจ็ดทางนี้ก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
ตอนสองเจ็ดไหม สี่
เก้าห้าห้าเก้าอันแต่ว่านี่มันเป็นเลขหกเนาะ
บ้านไหนเลยตายาย
นี่ก็ได้อยังนุ่นยุ่งอยู่น้ำมันนี่เนาะ
ครับ
หนึ่งหกห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมทางสีขอรภูมิเนาะ สีขอรภูมิก็จะมีหนึ่งหกแล้วก็ห้าศูนย์แต่ว่าคุณพี่ก็อ่าได้ห้าเก้าเก้าห้าก็ตัวนี้เลยนะคะนี่ หกกับห้า ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชม กลับเอานะคะ ตัวเลขที่ฝันได้นะคะฝันว่ารถหาย ทะเบียนรถก็แปดห้าเก้านะคะแปดเก้าห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ตรงกันกับหลักกิโลอีกเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม หกกับเก้าตัวเดียวกันก็ เอาหัวขึ้นหัวลงนะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็ฝันเห็น โทรศัพท์ของตัวเองหายนะคะท่านผู้ชมนะคะ ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะคะ บางคนก็ได้จากฝันนะคะท่านผู้ชมบางคนก็จุดธูปได้นะคะก็แล้วแต่ดวงแต่โชควาสนาของแต่ละคนนะคะ
อ๋อครับ
เบอร์โทรศัพท์เอา
เบอร์โทรศัพท์เนาะ
ตัวใหญ่แล้วพี่
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ฟังนี่ใหม่กันเลยจ้ะ
ตัวใหญ่เลยบอก
จ้าตัวใหญ่ๆเลยจะได้ดู
สาม
ชัดๆ
สองศูนย์เนาะ
แปดสามสองศูนย์เนาะ
ครับผม เลขท้ายแปดสามสองศูนย์
อืม
เขาอัน
ฝันว่าโทรศัพท์เสีย หายนี่แหละเนาะ
สวัสดีครับผม ครับครับ สวัสดีครับ เราเบียร์มาไหมบ่ ฮะเราจะเบียร์มาไหม
ทะเบียนตัวเลขนะคะเดี๋ยวแอดมินีเขียนให้ชัดๆดีกว่านะคะท่านผู้ชมเนาะ
เลยโรงเรียนหวย
เป็นสีดำอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ
เขียนตัวใหญ่ๆเลย
จ้าเนาะ นี่นะคะ
แม่นแหละที่ที่เขาบอกว่าเป็นรอยต่อ
แปด สาม สองศูนย์สี่ตัวนะพี่เนาะ
ครับ
สี่ตัวนะคะอันนี้ลายมือของคุณพี่นะคะนี่
โอ้บาที่เทียบแล้วเมียเรามาสองรอบแล้วก็ว่า หายไปน้ำแน่รอบที่สามบาที่เทียบมานํถึงในหูไงนี่แหละ
สี่ตัวนะคะท่านผู้ชมกับทะเบียน
ถาม ถามตาเนี่ย
เลขท้ายสามตัวนะคะสี่ตัวนะคะพี่โทรศัพท์ที่ฝันว่า
ลักษณะ แต่เขาบ่เจอ คือจะเป็นร่างทรงแล้วเขาเห็น
หายนะคะ
อ๋อ
แต่
ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆเลยนะคะ
ช่วง ลักษณะเป๊ะ แต่เฮาบ่สามารถที่จะไป
เดี๋ยวมือใดมือใดคนหลายๆขายลอตเตอรี่เราก็สิมาขายอยู่แต่ว่าเราบ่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 นะ
หา
เราเซาเป็นอาจารย์แล้วเราเราว่าเออกันเลย
อ๋อมีมีเครื่องเดียวด้วย
ครับ
คิดว่าหายจริงๆใช่ไหม
ครับ
อันคนในบ้านแหละไปส
อ๋อ
ไม่เจอ
ติดอยู่ในรถ
พอตื่นมา
เพิ่นเอา มาหยังไปตัดทาง
ลุกขึ้นมาโอ้
เครื่อง
งัดออกเออ
รถอยู่อยู่
เครื่องตัดทาง
จอดอยู่อยู่
เออเออ
ข้างนอกบ้าน
คนในบ้านแหละแต่ว่าเจ้านั้นน่ะตายไปแล้ว
อืม ส่วนมากพี่จะได้ความฝันแบบนี้บอกที่ที่ถูกเลข
ที่ว่างัดออก เออ
ครับผม
เอานั่นก็ตายคือกัน
ไอ้งวดนี้ออกข้างบนข้างล่างนะมอเตอร์ไซค์ผมออก
เราก็ตายปีห้าสอง
สามเจ็ดเหมือนกัน
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์อยู่บ้าน
ปีห้าสอง
สามเจ็ดเหมือนกันมอไซค์
ครับ มอเตอร์ไซค์สามเจ็ดไอ้นี่ในล่างอันนั้นในบน
โอ
เด็กหน่อยอยู่เฮาหมู่เฮากำลัง
้
แม่บ้านถูกอยู่ครับ
เขาเก่าหมู่เฮาอะเก่าขวบกำลังสิขึ้นปสี่
อืม ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
แต่ยังบ่ทันเปิดเทอมมัน
ครับ
โอ้
เป็นช่วงระหว่างปิดเทอม
โอ้แน่นอนนะพี่นะ
เออ
ได้จากฝัน
มันมันเวลามัน
ได้อยู่เนาะ
ฟันในนี้มันถูกอยู่ครับ
ถ้าฝัน
ฟัน
อืม
นี้ถูก
ครับฟันเกี่ยวกับรถกับอะไร
เขาบอกมากเลย
ถ้าว่ารถหายนะ
เออเออ
โทรศัพท์หายเคยฝันเคยฝัน
ตัว
แต่ก่อนผมออกรถ
ไหม
เออ
คันก่อนเนาะ
เราอะโตเราซีเซ่เมียเรา
ไอ้รถคันนั้นดูออกทั้งสี่ตัวเลย
อืมอืม
จ้ะ
สองห้าเจ็ดสามตอนนั้นเนาะสมัยเออผมออกคันแรกเลย
ครับ
ครับฝันเหมือนกัน
อืม
เรา
บอก
ก็หายเหมือนกัน
บ่ได้ขอกินเหล้า
บอกฝันว่าหายเหมือนกันเลย
เออ
ครับ
ออกทั้งสี่ตัวเลย
ไอออกสี่ตัวตัวนั้น
อันนี้กิน กินน้ำแดงขนมปัง
สองห้าเจ็ดสามแม่บ้านผมถูกห้าร้อย
อาจารย์นั่นเราว่าเรา
โอ
ตอนนั้น
กินน้ำแดง
้
ห้าร้อย
ขนมปัง
ห้าร้อยคูณห้าร้อยเลยครับ
เออ
โอ้ห้าร้อยคูณห้าร้อย
ว้าห้าร้อยคูณห้าร้อยเลย
ครับช่วงไอ้สมัย
อาจารย์บอกเป็นคนคนดังบอกได้กินได้อยากบอกคอยมาคอยเอา
โอ้หลายปีแล้วครับตั้งโอ้ตั้งแต่นู้นวิ่งดินหมดแล้ววิ่งดินกับไอ้คนนั่งตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
เพิ่นว่าอยากกินน้ำแดงขนมปังเรา
อ๋อบ่
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเราได
อืม
เออเราบอกกินน้ำแดงขนมปัง
อืม ค่ะ
แต่งวดนี้ก็ฝัน
หายจะว่าบ่ได้เอาไปกิน
แต่ก่อนเนี่ยผมจะไป
เออจะว่าเพิ่นเกี่ยวหญ้าอยู่จะได้มานี่เลยเออเอาไปกิน
ผมจะไปพัทยามาจอดรถอยู่ตรงนี้แล้วผมก็กลับฝันว่ารถหาย
เราก็ว่า เออ
พอรถหายผมก็เลยว่าโอ้มันออกทะเบียนรถผมว่า
เรา เราเราไอ้เรา
ออกจริงๆด้วย
เราถือเลขสามงวด
อืม ฝันแม่นเนาะ
ถึงให้สามงวด
ฝันแม่น
ฝันแม่นนะคะท่านผู้
วันนี้ก็เลยยังดัง
เวลา
ชมเนาะ
มายังดังมา
คนบอกโดนบันดาล
แค่เป็นบันดาลให้ฝัน
เคยฝันถึงไหมพี่ที่หลักกิโลเนี่ย
เออเออตอนนั้นหมู่
ไม่ครับไม่ไม่
ไม่เคย
อาจารย์อูอาจารย์ประวัติเราก็
ไม่ครับ
แล้วเคยเดินมาสัมผัสตอนดึกๆมีกลัวมีเสียวมี
มาทายทางนี้ก็ตัดหญ้าเรานี่แต่ว่าบ่สนใจเรา เราจะได้เอิ้นมานี่มา
ไม่มีครับ
ไม่มีเฉย
นี่เพิ่นว่า
ครับ ผมมาซื้อไม้ต้นนี้นี่ซื้อ
มาเอาเลขนำกัน จัง
มาตอนตัดกิ่งตัดอะไรผมก็มันอยู่
อาจารย์เอิ้นจนว่ามานี่มานี่
มามาตลอดอยู่แต่ไม่เห็นเป็นไร
บ่ได้ถือ บ่ได้ถือยังว่า
ๆไม่มีอะไรเลยอ๋อ
ก็ธรรมดาธรรมดาเนาะ
แต่คนที่เข้ามาแล้วมี
แมนหรือบ่แมน
ผีเข้าเนี่ยพี่เชื่อไหมหลายหลายคนหลายครั้งก็
เออก็สิแม่นอยู่ว่าเราว่าคนสูงๆขาวๆ
ที่ว่ามีผี
เออ
หลักกิโลเข้าเนี่ย
เออเราว่า
โอ้ผมไม่เคยเจอครับ ผมไม่เคยเห็นเขา
คนสูงขาวเราว่า
ผมมาไม่ทัน
เข้า มาไม่ทัน
ครับผมเพิ่งมาสองครั้งนี่แหละครับ
อยู่เฮือนเราก็จะใส่
อ๋อพอมาก็เข้าออกแล้ว
เราเราเราเสียอายุประมาณเท่าใด
ครับ
เอ่อสี่สิบ
อืม
ผมมาก็มาแป๊บเดียว อย่างนี้ถ้าผ่านมาตรงนี้ก็ได้ดู
เออ
ถ้าไม่ได้ผ่านก็ ติดธุระนะไปเรื่อย
เออ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่เนาะ
ครับผม
ยังว่าเลยนะ แต่ความฝันนี่เชื่อ
น่าน่าน่าจะเป็น
สับนะพี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าเจ้านั้น
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ว่า คนซีเซ่นี่เพิ่นว่าเฒ่าแล้วใด
แม่บ้านจะซื้อไหมพี่นี่ เลขฝันแล้วโทรศัพท์หายนี่ซื้อไหมเนี่ย
ประมาณแปดสิบเพิ่นว่าใด
ยังยังครับยังไม่ได้ซื้อเลยฝันเมื่อคืนเอง
เออ ก็ค่อยว่ามันตายโดนแล้วว่า
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
แปดสิบแล้วเนาะค่อยก็ว่าแบบนี้เว้า
ว่าฝันไว้คืนวันพระแม่นด้วยนะเนี่ย
เสร็จเสร็จสดร้อนๆเลยนี่
กับอาจารย์นะ
ถ้านับถ้านับอายุปัจจุบันที่เรามีชีวิตอยู่
อ๋อฝันเวลากี่โมงพี่ กี่ทุ่ม
ประประมาณตีสองนะครับ
เรา หกสิบแปด
ตีสองวันพระพอดี
เพราะว่าตีหนึ่งผมยังไม่หลับเลย
อายุหกสิบ
โอ้ฝันใน
ได้ยิน
แปดพ่อแม่
คืนวันพระตัวตีสอง
เราคนละ
ครับตี
อืม
ปีกับ
สองพอดี
ตีสองเป็นวันพระ
อืม
แม่หนู
ครับผม
ตีสอง
หกสิบเก้า
ถ้าฝัน
ถ้าเรามีชีวิตอยู่ปัจจุบัน
ประมาณตีสอง
ฝันวันพระแม่นไหม
ชีวิตเรา